สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะพามาทำผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะองค์ประกอบเดี๋ยวป้ารินจะพาไปผัดหนึ่งจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไก่นี่นะคะ คือสะโพกมาใช่ไหมคะแต่ถ้าป้ารินจะทานเองป้ารินจะสับไปเลย แต่วันนี้ป้ารินจะไปใส่บาตรป้ารินก็เลยเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อสะโพก แล้วก็หน่อไม้เนี่ยเมื่อซื้อมาก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ต้ม พอต้มสุกแล้วมาหั่นให้มันเล็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีพริกแกงที่อร่อยที่สุดสำหรับป้ารินเลยนะคะ แล้วก็นี่พริกตามสองสีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้ารินจะไปพาไปผัดนะคะ ไปค่ะ พอตั้งกระทะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ ประมาณว่าเราใช้ของแค่ไหนเราก็ใส่น้ำมันไปตามนั้นนะคะ ใส่พริกเลยค่ะ ใส่พริกแกงเลยนะคะ หรี่เป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็สัก สองทัพพีนะคะ ใส่รสดี ครึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ผัดเลยค่ะ ให้หอมนะคะ แล้วก็ไก่ใส่นะคะ ผัดไก่ให้สุกนะคะ ผัดไก่สุกแล้วเราจะใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่ป้ารินบอกต้มไว้แล้วอะค่ะ ก็มันใหญ่คุณก็หั่นให้มันเล็กๆหน่อยนะคะเนี่ยนะคะใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเราชิม ป้ารินก็จะชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสนี้โอไหมนะคะ ขอชิมนะคะ ทีนี้ขอน้ำตาลทรายอีกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะพริก ใส่เลยนะคะ
ใบมะกรูดนะ
ใส่มีพริกมีใบมะกรูดอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดหน่อไม้ดอง ไปทำทานกันดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง ไปทำทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย